ยินดีต้อนรับคณะผู้ประเมินข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีวิทยฐานะและเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการ
ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้า นางปัตมา จินดาการ ตำแหน่งครู คศ.1 โรงเรียนวัดท่าไทรดิษฐานุเคราะห์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานี เขต 1 ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะศิลปศาสตรบัณฑิต วิชาเอกภาษาอังกฤษธุรกิจ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ประวัติการรับราชการ บรรจุเป็นครูผู้ช่วยเลขที่ตำแหน่ง 6589 วันที่ 11 ธันวาคม 2558 ณ โรงเรียนวัดท่าไทรดิษฐานุเคราะห์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู คศ.1 โรงเรียนวัดท่าไทรดิษฐานุเคราะห์ งานที่ได้รับมอบหมายในการสอน มีการทุ่มเทและมุ่งมั่นอย่างเต็มศักยภาพ ตามความรู้ความสามารถอย่างเต็มกำลัง ฝึกฝนและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้งานที่ได้รับผิดชอบประสบผลสำเร็จ งานที่ได้รับมอบหมายในการสอน ปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอนรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 จำนวน 24 คาบต่อสัปดาห์ สอนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ชุมนุม แนะแนว ลูกเสือเนตรนารี งานอื่นๆ ที่ได้รับมอบหมาย เป็นครูที่ปรึกษาประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/3 และทำหน้าที่ครูกลุ่มสาระภาษาอังกฤษ 1. คณะทำงานกลุ่มงานวิชาการ 2. คณะทำงานจัดตารางเรียนตารางสอน 3. คณะทำงานวิทยาการของคลินิกดิจิทัล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 1 การปฏิบัติงานและผลงานต่างๆ เพื่อขอรับประเมินเลื่อนวิทยฐานะครูชำนาญการ ด้านที่ 3 ผลการปฏิบัติงานสายงานสอน ข้าพเจ้าปฏิบัติการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 โดยผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ของโรงเรียนวัดท่าไทรดิษฐานุเคราะห์ ที่มีผลเฉลี่ยเพิ่มขึ้น และผลการประเมินการทดสอบระดับชาติ มีคะแนนเฉลี่ยระดับโรงเรียน ระหว่างปีการศึกษา 2562 และ 2563 เพิ่มขึ้นร้อยละ 01 รางวัลและผลงานที่ภาคภูมิใจ รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ปีพ.ศ. 2563 รางวัลครูดีของแผ่นดิน ปีพ.ศ. 2564 และครูผู้ฝึกสอนงานศิลปะนักเรียนระดับชาติ รางวัลเหรียญทอง ปีพ.ศ. 2563 ข้าพเจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลการพัฒนาคุณภาพอันเนื่องจากความทุ่มเทมุ่งมั่น พัฒนางานการเรียนการสอน ส่งผลอันดีต่อผู้เรียน และพร้อมน้อมรับทุกคำแนะนำเพื่อไปพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้เกิดผลดีต่อนักเรียน ผู้ซึ่งเป็นเยาวชนของชาติต่อไป ข้าพเจ้าขอกราบขอบพระคุณกรรมการทุกท่านที่มาประเมินข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยฐานะและเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการไว้ ณ ที่นี้ค่ะ